Hello ก็
กล่าวสวัสด
ขอี กล่าวสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันใน
Free Fire
Free Fire ครั้งแรก นั่นเอง
Free Fire โดด Free Fire
ใครไม่ได้ยินเสียงก็ขออภัยด้วยนะ เดี๋ยวผมขอปิด เบาๆเสียงเลย โอเค ตอนหน้าเมนูผมขอเบาเสียงสักนิดนึงนะ โอเคนะครับ วันนี้เราก็จะมา เล่น Free Fire กันนั่นเอง เล่น Free Fire ครั้งแรก ซึ่งก็เล่นมานานแล้วแหละ Free Fire ผมเล่น
นี่คือใคร
คนเอเอ็นเอ็นดูคนนี้ก็คือนดนะ เคลลี่ของอันนี้ก็คือผม ซึ่งพวกเราเป็นสายฟรี <laughs> ไป เดี๋ยวเราไปจะจะไปแจกของคนกันรู้สึกว่าจะมีของอยู่ เนี่ยผมมีของอยู่นะ มันจะเป็นอันเนี้ย เนี่ย อันเนี้ย เออ จะไปแจกของคนกัน
หนูว่ามีนะคะทุกคน
เอ่อ อันนี้เล่นโหมด rank ไม่ได้เพราะว่าน้องยังเลเวลไม่ถึงแปดเลยอะ โอเคทุกคน
นี่ทุกคน
เดี๋ยวเราตัดคลิปตอนที่เข้าเกมกันเลยนะ ขอตัดคลิปก่อนนะ โอเคนะครับทุกคน ตอนนี้เราก็ได้เข้ามากันแล้วนั่นเอง มาทุกคน มา เรามากันละ
ไม่เอาดีกว่าไม่วางดีกว่า
เดี๋ยวเรามาแจกของกันดีกว่าทุกคน แจกของเลย ทุกคนมา มารับของ มารับของ
นี่นอน
ไหนไหนไหน
ดูรถนอนให้
โอ้ขอบคุณขอบคุณขอบคุณ เยี่ยม เอาเราไปเอาของไม่นอนเลย
มาของตัวเองด้วยแหละ
โอเค มาแจกของ แจกของ แจกของครับ แจกของ เดี๋ยวของจะหมดก่อน <laughs> โอเค
พรุ่งนี้รู้สึกว่าเหมือนใครอ่ะ หุ่นหรือเปล่า
ไม่รู้อ่ะดิ อันนี้บอทปะเนี่ย
แบบ
เออ น่าจะบอทแหละ ดูดิ เหมือนกันเป๊ะๆเลย <laughs> บอทแน่เลย ใส่ใส่เสื้อแบบเนี้ย โอเคนะทุกคน
นี่นะ
อ่า มาละ
ทุกคนเรามาแล้ว
เข้ามาแล้วนะ เออ
ตรงกลาง
ไม่ อืม ตรงกลางเหรอ
เอ้าตรงตรงนี้กันนะตรงนี้กันนะ
เออ เออ ตรงไหน เออ เอา เอาพริกนี่แหละ พริก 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 เออ เอ้ย เอา เอาตรงกลาง ตรงกลาง ตรงกลาง เขตบินมาสกิอ่ะ เออ เอาลงเลย ลงเลย
ลงเลย
ลงเลย ลงเลย เออมันตามไป
ลงเลย
ไปไปไป นี่ น็อตอยู่ข้างบนนะครับทุกคน น็อตเป็นหัวหน้า leader ผมก็ใช้เลือก skill ตัวเคลลี่ เพราะว่ามันวิ่งเร็วดีทุกคน
ท่านทุกคน
skill เคลลี่นี่ก็คือวิ่งเร็วมากเลย
เราจะไปตรงนี้กันนะ
ฮ่า โอเค ใกล้ถึงละ
นมาจากตรงที่
เฮ้ยไม่ไม่ลงบน
บนบ้าน
ไม่ลงบนป้ายโฆษณานะ <laughs> สวยเลยนะลงบนป้ายโฆษณานะสวยเลย
แล้วแล้วลงลงมาตาย
แต่ก็ดีที่ยังเตรียมกองไฟไว้อยู่นั่นเอากองไฟมาด้วย อืม โอเคอยากยังเก็บของอุ้ยนี่ชอบชอบปืนช็อตกันน่ะคนนี่
มานี่หมวกข้างบนบ้านนี่อันนึง
ใครที่ยังไม่รู้จักวิธีเล่นเกม Free Fire นี่ผมจะสอนนะก็คือ เวลาเล่นเนี่ย คุณควรที่จะ เก็บปืนเอาไว้เก็บปืนเอาไว้ให้ให้เป็น ให้เก็บปืนเอาไว้ อย่าถือปืนเพราะว่ามันจะวิ่งมันจะวิ่งช้านะทุกคนเนี่ยถ้าเหมือนผมเนี่ย ไปตุ๊กตุ๊ก
ตุ๊กตุ๊กไปอะไร
เคลลี่นี่วิ่งเร็วมากเลยนะอัพเป็นเลเวลสามแล้วตอนเนี้ย โอเค
อย่าขโมยหมวก
เดี๋ยวนะ ตอนนี้ไปกัน เดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้มีบ้านหรือเปล่านะ
ต้องเขียนขี่รถไปก่อนนะ ต้องขี่รถไปข้างล่างนะ
เดี๋ยวรอด้วย รอด้วย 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 รอฉันด้วย
นี่ มาตรงนี้นี่มา
รอพี่นนท์ด้วย
มาตรงนี้เอามาตรงนี้
มามามาครับครับครับมา
นี่มาตรงนี้
เฮ้ยมีคนมามีคนมาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่าคนไหนวะ
นั่นไง
อ่า shit here we go again เออดีมาก เย่
ยิงตูด
ดี
ยิงตูดมัน
นี่
ได้ปืนมา มาขโมยปืนนะ
ขอขอโทษขอโทษพี่นนท์สแปมเอ้ยไม่ดิ ขอโทษพี่นนท์พี่นนท์นี่นี่
เอาให้ครับขโมยกระเป๋ารถ
พี่นนท์รูดถือรูดของ โอเค นนท์มานั่งมานั่งนี่ครับมา เดี๋ยวเราจะไปที่พีกัน
มาให้โอเค
เราไปที่พีกัน
แล้วเป็นผู้ชายนะเว้ย
เดี๋ยวนะเขตปลอดภัยจะแสดงในอีกหนึ่งนาทีเอาท่านั้นเราไปเก็บของที่พีกันก่อนแล้วกันเดี๋ยวค่อยดู ไปผิดทาง ไอ้บ้าเอ้ย บ้านะ นี่มันอะไรกันเนี่ยวันนี้ขอไม่ใส่อินโทรแล้วกันนะเพราะว่า เรารู้เลยว่าคลิปมันจะยาวแน่เลย เราจะไม่ใส่อินโทรอะไรทั้งสิ้นจะไม่ตัดต่อเลยเพราะว่าคลิปมันจะยาวแน่เลย
มันรถไปไหน
โอเค
มันตามหลังนอนอยู่รถรถเยอะ
เอ้า เพิ่งรู้ เพิ่งรู้ พูดเพลินเลยเอามา
มาตัวคน
ทุกคนเหรอ มา อยู่ตรงนั้นใช่ไหม
อยู่ที่นี่
ได้
แล้วมันจะกลับขึ้นมาเองนะ
ชีดแล้ว เดี๋ยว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 
น่าเจอคนแล้ว
มา วิ่งเขาใส่เลย เออ
แล้วจริงด้วย ถ้าเจอคน
ไหน
ดิ หัวเตกไปนี่ไง เยี่ยม
ไปกันเดี๋ยวเราขับรถไป
เจอชุดเกราะด้วย ไหน
กันดีกว่าเขตปลอดภัยแสดงแล้วตอนนี้เราอยู่กันในวงแล้วโอเค อุ้ยมีคนมีคนเดี๋ยวเดี๋ยวชิปแล้วชิปแล้วไงตรูชิปแล้วไงตรู ตูได้ <laughs> ไม่นะ โอเค แล้วระวังด้วยมันยิงแรงจริง เออตาย
มันยิงหัว
อ่ะเดี๋ยวดูกันอันนี้คนใคร
ไงนี่เอง
โอเคเออเดี๋ยวเราไปเล่นโซนฟรีสไตล์กันดีกว่าทุกคน ไปเดี๋ยวเราจะไปเล่นโซนฟรีสไตล์กัน โอเคนะครับตอนนี้เราก็มาแล้ว กลับมาละ โอเค
เดี๋ยวมากราบสวัสดีกันทุกคน
อะไร โอเคนะทุกคน เราก็จะมาทำการ
อาซีซาดาดาอามาเคนะ
เรามาเล่นฟรีสไตล์กันละ เดี๋ยวผมจะไปหนึ่งหนึ่งกับน้องซะหน่อย เตรียมของให้พร้อมนะพร้อมจะไปหนึ่งหนึ่งหนึ่งกันแล้วนะ นี่เปิดแบบนี้ไปเลย เฮ้ยโอเค โอเค ได้มาแล้ว แล้วก็เอา scope ด้วย scope ขอเอาเป็น scope สี่เครื่องจับความร้อนแล้วก็ มัสเชน มัสเชน
ใครมา
นี่
ใครมา
โอเค
ไป
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวขอ
พี่รถอยู่ไหน
ขอเพิ่มหน้ากากสักนิดนึงนะทุกคน
รถอยู่ไหน
นี่ไงไม่เห็นเหรอ เดี๋ยวเราจะตัดไปเลยแล้วกันนะ เพราะว่ามันจะเป็นการเสียเวลาอย่างมากเลยโอเคทุกคนนี้เราก็ได้เข้ามาแล้วรู้สึกว่าตอนนี้จะมีคนนะ
บาย เราเข้าไปก่อนนะ
อุ้ยคนมาคนมา เอ้ยตาย
มีคนยิงมา
ไปกัน
เออตาย
มาผมเจอคนละ เออ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เออ อุ้ยใครยิงวะใครยิงวะ
ตัวเอง นี่แก
โอ้แล้วขึ้นไปอยู่บนนั้นนะ ไม่ได้การแล้ว
ตาย
อุ้ย
ไม่ตาย ไม่ได้ตายแล้ว
ใคร ใครยิงวะใครยิงวะ ใช้ปืนไฟใช้ปืนไฟ ชิบหาย เฮ้ยมันอยู่ไหนเมื่อกี้มันอยู่ไหน ฆ่าไม่ตาย โอ้โหเป็นอะไรที่แหลกมากทุกคนอันนี้เป็นอะไรที่แหลกมากเออ เฮ้ย ตาย
ได้ดีได้ดีได้ดี
กูแตก คน เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ แหลกจริงอ่ะ มันเป็นอะไรที่แหลกมากเลย โอ้โหแหลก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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะ <laughs> ทำไมคนมันเยอะแล้วมันแหลกวะเนี่ย เฮ้ยตายไป เฮ้ยไอคนนี้นี่หว่า เออก็สำหรับคลิปนี้ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับเพราะว่า มันก็สมควรที่จะไปแล้วแหละเพราะว่าคลิปมันยาวเกินไปแล้วบ๊ายบายครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่น้องที่ตัวที่
ลาก่อน